Hello my friends, welcome to MadamLin Organic Farm at SiSaKet Channel วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินนะคะได้ออกโครงการนะคะ โครงการหนึ่งที่เรียกว่า สินเชื่อเสริมพลัง ฐานรากนะคะ สร้างงานรายเดี่ยว ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้หลักประกันเงินกู้ ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก เพื่อการดำรงชีพเพื่อลงทุนหรือหมุนเวียนในกิจการ ผู้ที่มีสิทธิ์นะคะก็คือพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบอาชีพอิสระและผู้ที่มีรายได้ประจำ หลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้นะคะ สูงสุดไม่เกิน 3 ปี ถ้าคุณกู้ 50,000 บาท คุณต้องเคลียร์ให้จบภายใน 3 ปีนะคะ ความหมายคืออย่างนี้ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยหรือ flat rate นะคะร้อยละ 35 นะคะ สตังค์นะคะ คือกู้ 100 ก็จ่าย 35 สตังค์ต่อเดือนนะคะ จนกว่าเราจะผ่อน หนี้ที่เรากู้มานะคะ ถ้าเรากู้ 50,000 เราก็คูณเข้าไปนะคะ คูณ 0.35% เข้าไปนะคะ เป็นเงินกี่บาทนะคะ หลักประกันไม่ต้องมีหลักประกันใดๆนะคะ ไม่ต้องมีโฉนด ไม่ต้องมีอะไรมาค้ำนะคะ การชำระหนี้ก็เขาจะยกเว้นให้อีกนะคะ 6 งวดแรก ปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรก ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยจะไม่เอามาคำนวณทบต้นทบดอกนะคะ เรากู้ 50,000 บาทเนี่ย 6 เดือนแรกเราเหมือนกับว่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะคะ เงินต้นก็ไม่ต้องชำระนะคะ เอาตรงนี้ช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยไปรีบก่อร่างสร้างตัวนะคะ ไปทำธุรกิจหรือค้าขายอะไรก็แล้วแต่ไปหมุนเวียนนะคะ ในธุรกิจของท่านเนาะ แล้วก็พอเดือนที่ 7 นะคะ ก็เริ่มมาชำระ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องชำระขั้นต่ำนะคะ คุณมีเท่าไหร่คุณก็รีบไปโปะนะคะ แล้วก็ต้องผ่อนไม่เกิน 3 ปีนะคะ นี่คือความหมายนะคะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เรามาอ่านกันเนาะข่าวออกมาตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนนะคะ ออมสินปล่อยกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากรายละไม่เกิน 50,000 ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันประคอง คนมีรายได้ประจำอาชีพอิสระนะคะ คือคนที่มีสิทธิ์นะคะ ธนาคารออมสินเปิดตัวสินเชื่อเสริมพลังฐานรากตามมติครม.ก็คือมติคณะรัฐมนตรี ลุยปล่อยกู้เติมสภาพคล่องพ่อค้าแม่ค้าผู้มีอาชีพอิสระ คนมีรายได้ประจำถูกกระทบจากโควิด -19 ให้กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท พร้อมคลายเงื่อนไขไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันและปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรกนะคะ ลงทะเบียนยื่นกู้ได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ได้ตั้งแต่บัดนี้ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ได้มีมติ เห็นชอบปรับปรุงการดำเนินโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด -19 วงเงิน 20,000 ล้านบาท ที่ธนาคารออมสินได้ดำเนินการปล่อยกู้ไปเมื่อเดือนเมษายน 2563 ซึ่งธนาคารอนุมัติสินเชื่อไปแล้วจำนวน 1,012 ล้านบาท แล้วก็ยังมีวงเงินสินเชื่อคงเหลืออยู่อีกประมาณ 18,988 ล้านบาท จึงให้ปรับปรุงแนวทางช่วยเหลือนะคะ แก่ประชาชนนะคะไปอย่างทั่วถึงและครอบคลุมประชาชนผู้ประกอบอาชีพทุกกลุ่ม เห็นควรปรับปรุงการดำเนินโครงการด้วยการจัดสรรวงเงิน 10,000 ล้านบาท จากวงเงินเดิมที่เหลืออยู่นำมาปล่อยกู้ผ่านสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ เดิมตั้งโครงการว่าเป็นสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำผลกระทบได้รับผลกระทบจากโควิด วงเงิน 20,000 ล้าน แต่ว่าปล่อยกู้ไปแค่พันกว่าล้านมันยังเหลือตัวเลขอีก 18,988 ล้าน ก็ตัดจาก 18,000 มา 10,000 ล้านบาทเนี่ยนะมาตั้งชื่อโครงการใหม่ว่าเป็นโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานราก แล้วขอบเขตผู้ที่มีสิทธิ์กู้เนี่ยก็ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ โดยผู้สนใจนะคะจะต้องสามารถยื่นลงทะเบียนขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 พ่อแม่พี่น้องที่มีความจำเป็นเนาะอยากจะเอาเงินกู้นะคะมาหมุนเวียนในธุรกิจของท่านนะในการค้าขายอาชีพอิสระของท่านก็ดี หรือผู้ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็แล้วแต่อยากจะทำงานหารายได้เสริมช่วงนี้นะคะ ลองไปติดต่อดูนะคะ สินเชื่อนี้นะคะต้องการช่วยเหลือนะคะ บุคคลที่มีอาชีพค้าขายประกอบอาชีพอิสระ และผู้ที่มีรายได้ประจำรวมถึงบุคคลในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดนะคะทำให้รายได้ลดลงหรือขาดรายได้ด้วยเป็นสินเชื่อเพื่อการดำรงชีพ พูดง่ายๆถ้าคุณว่างงานผลกระทบจากตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะคิดตั้งหลักในการที่จะหาอะไรทำเช่น อาจจะประกอบธุรกิจค้าขายอาชีพอิสระนะคะ ขายหมูปิ้ง ขายลูกชิ้นทอด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เงินทุนไม่มากนะคะ ก็สามารถกู้ได้ถึง 50,000 บาท แต่คิดว่าทางฝ่ายสินเชื่อเขาอาจจะมีข้อมูลให้กรอกว่าคุณจะกู้ไปทำอะไรนะคะงั้นคุณก็คิดก่อนนะว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไรนะคะ อย่าเอาไปใช้จ่ายอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณมีแผนแล้วว่าโอเค ถ้าฉันได้เงินก้อนนึงมานะ สูงสุด 50,000 บาทเนี่ย คุณจะมาทำลงทุนธุรกิจอะไรนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับสินเชื่อประเภทนี้นะคะ จุดประสงค์คือต้องการช่วยเหลือผู้ที่มีอาชีพค้าขายประกอบอาชีพอิสระและผู้มีรายได้ประจำรวมถึงบุคคลในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะคะ แล้วเงื่อนไขตรงนี้นะคะเขาให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาท ไม่เกินไม่ได้หมายความว่าทุกคนได้ 50,000 บาทนะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกนะว่าเรากู้ไปทำอะไรถูกไหมคะ คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 สตังค์นะคะก็คือ กู้100 บาทเนี่ยจ่าย35 สตังค์นะคะต่อเดือนนะคะอันนี้เป็นรายดอกเบี้ยต่อเดือนระยะเวลาผ่อนเงินชำระกู้ไม่เกิน3ปีที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันเงินกู้นะคะอีกทั้งยังปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยโดยที่6งวดแรกนะคะเราไม่ต้องเสียทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยนะคะเขาให้โอกาสช่วง6เดือนแรกในการที่จะก่อร่างสร้างตัวเนาะลงทุนทำสิ่งที่เราได้เงินกู้มาเนี่ยไปทำให้มันงอกเงยนะคะแล้วพอพ้น6เดือนแรกไปเดือนที่7เราก็ทยอยมาชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแต่ต้องไม่เกิน3ปีนะคะถ้าเกิดว่า6เดือนแรกนี่หมดไปแล้วนะคะ3ปีมัน36งวดเนาะก็หมดไป6งวดก็เหลืออีก30เดือนนะคะที่จะต้องชำระให้หมดนะคะโดยวงเงินกู้ที่คุณได้กู้มานะคะการแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ของประเทศนะคะและกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีอาชีพอิสระและผู้ที่มีรายได้ประจำธนาคารออมสินจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสินเชื่อโครงการนี้นะคะที่ชื่อเสริมพลังฐานรากที่รัฐบาลได้มอบให้ธนาคารออมสินเร่งดำเนินการเนี่ยก็ช่วยเหลือนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวเป็นการบรรเทาสถานการณ์ที่เดือดร้อนลงได้ไม่มากก็น้อยนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้อำนวยการธนาคารออมสินกล่าวในที่สุดนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้ามาที่เว็บไซต์ธนาคารนี้นะคะ gsb.or.th นะคะแล้วก็เข้ามาที่ข่าวนี้นะคะหรือคุณจะคีย์หาใน Google เลยนะคะว่าโครงการออมสินให้กู้ 50,000 นะคะมันก็จะขึ้นมาเลยนะ แล้วเราก็เข้ามาหน้านี้ใช่ไหมคะเราก็คลิกไปลงทะเบียนนะคะ มันจะเป็นปุ่มที่คลิกได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ผู้ประกอบการรายย่อยเอกสารนี่เขาจะบอกแล้วนะคะเอกสารใช้ในการประกอบการขอกู้ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะจะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านถ้ามีการเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อของผู้กู้หรือผู้สมรสต้องเอามาด้วยนะคะเอกสารแสดงสถานภาพถ้าแต่งงานแล้วต้องเอาใบจดทะเบียนมาด้วยนะคะ นี่เป็นสำเนาหมดนะคะต้นฉบับไม่ต้องเอาเนาะสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกคือต้องมีบัญชีออมทรัพย์ละค่ะเงินฝากธนาคารออมสินนะคะเอกสารแสดงรายได้เงินเดือนล่าสุดนะคะเช่นบัญชีรายรับรายจ่ายประมาณการรายได้อันนี้เขาจะไม่ตรวจสอบนะคะว่าคุณโกหกหรือไม่นะคะคุณก็แสดงไปนะตามหลักฐานนี้ส่วนมนุษย์เงินเดือนนะคะข้อ2นะคะผู้มีรายได้ประจำจะต้อง แนบหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็กรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะของผู้กู้นะคะและคู่สมรสนะคะคือพูดง่ายๆถ้าเราแต่งงานแล้วเนาะ มีการจดทะเบียนนะคะสมรสนะเราก็ต้องมีหลักฐานเรื่องของใบเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมแล้วก็เอาทั้งของตัวผู้กู้แล้วก็คู่สมรสนะคะถ้าเอกสารแสดงสถานภาพนะคะก็คือสำเนาการจดทะเบียนสมรส สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสินนะคะนี่ก็ต้องมีนะคะบัญชีเงินฝากเนาะเอกสารแสดงรายได้สลิปเงินเดือนของบริษัทที่เราทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะคะหลักฐานการรับเงินเดือนเอาเดือนล่าสุดนะคะสลิปนะคะเอกสารแสดงการเดินบัญชี statement เดือนล่าสุดอันนี้เราก็ต้องไปขอจาก ธนาคารนะคะที่มีเงินเดือนเข้านะคะ สมมุติถ้าคุณมีของธนาคารกรุงเทพคุณก็ไปติดต่อธนาคารกรุงเทพเนาะ แสดงการเดินบัญชี statement ล่าสุด อันนี้จะมีค่าใช้จ่าย หรือไม่งั้นคุณก็ถ่ายสำเนา book bank อะค่ะ ถ้าคุณปรับสมุดทุกเดือนเนาะ มันจะโชว์ว่ามีเงินเข้ามาเดือนละกี่บาทกี่บาทนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เคยปรับสมุดเงินเดือนเลย อันนี้สุดวิสัยคุณต้องไปขอธนาคารที่เป็นสมุดบัญชีเงินเดือนนะคะ คุณไปทำเรื่องขอบอกว่าขอเดิน เอกสารแสดงการเดินบัญชีนะคะ ค่าธรรมเนียมในการขอไม่แน่ใจนะคะ ว่าอยู่ที่ประมาณ 200 บาทหรือยังไงนี่นะคะ ลองติดต่อธนาคารที่คุณมีสมุดบัญชีเงินเดือนนะคะ นี่แหละค่ะ มีแค่นี้เองนะคะ มีสองส่วนนะคะ คือคนที่ทำมาค้าขายอยู่แล้วเนาะ ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ กับมนุษย์เงินเดือนนะคะ คุณเข้าข่ายกลุ่มไหนนะคะ คุณก็เตรียมหลักฐานไปตามที่เขาบอกนะคะ เอกสารที่ใช้ในการขอกู้ เสร็จแล้วคุณก็ไปลงทะเบียนนะคะ เมื่อลงทะเบียนนะคะ เขาจะให้กรอกอะไรบ้าง นี่นะคะ มีสัญญาข้อตกลงนี่เป็น L ออนไลน์ต้องอ่านดีๆนะคะ ข้อความตกลงยินยอมในการสมัครเข้าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ สร้างงานรายเดี่ยว ผู้ลงทะเบียนใช้บริการตกลงยอมรับและปฏิบัติการตามเงื่อนไขต่อไปนี้ สาระสำคัญชื่อสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ผู้จะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเป็นผู้ประกอบการรายย่อย แล้วผู้กู้นะคะอ่ะเบ็ดเสร็จนะคะ จะต้องอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อายุไม่เกิน 70 ระหว่าง 20-70 ขอกู้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณอายุน้อยกว่านี้เขาไม่ให้กู้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเช่น เป็นลูกจ้างเงินเดือนนะคะ อายุ 20 ปีขึ้นไป แล้วก็อายุผู้กู้นะคะ จะต้องไม่เกิน 60 ปี เอาละสิ <laughs> สรุปนะคะ มีปัญหาเรื่องเพดานอายุอีกแล้วนะคะ โอเค บุคคลธรรมดานะคะ กรณีนะคะ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ สัญชาติไทย มีที่อยู่แน่นอนนะคะ ก็คือมีทะเบียนบ้านแน่นอน สามารถติดต่อได้ ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน และไม่เป็นผู้ที่ได้รับรายได้ประจำจาก ภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจ ก็คือต้องไม่เป็นข้าราชการประจำ หรือเป็นพนักงานอะไรก็แล้วแต่สังกัดภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ต่อไปต้องการกู้เงินเพื่อใช้ในการลงทุนซื้อซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ นี่เหตุผลนะคะที่คุณต้องการกู้คุณสามารถกรอกได้ในราวๆนี้นะคะ เพื่อไปใช้เป็นเงินทุนสำรองในการดำรงชีวิตในช่วงเวลาที่ผลกระทบจากทางเศรษฐกิจ วงเงินกู้ก็ไม่เกินละรายละ 50,000 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนนะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษว่า flat rate นะ กรณี ผิดนัดชำระหนี้นะคะ เขาก็จะปรับนะคะร้อยละ 50 ต่อเดือนนะคะ ของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระ ชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนสูงสุดไม่เกิน 3 ปี 30 งวด ระยะเวลาปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรกนะคะ 6 งวดแรกคุณไม่ต้องจ่ายเลยทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยนะคะ ก็คือมีเวลา 6 เดือนแรกในการที่จะก่อร่างสร้างตัวโดยการเอาเงินที่กู้สินเชื่อที่ทางธนาคารให้นะคะ สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 นะคะ ได้มากหรือได้เท่า 50,000 หรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาขอสินเชื่อของทางเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินนะคะ ไม่ต้องมีหลักประกัน ช่วงระยะเวลาดำเนินโครงการนี้คือตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 ธันวานะคะ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเงินฝากนะคะ ที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับหักชำระสินเชื่อนะคะ ต้องชำระหนี้ด้วยการหักบัญชีเงินฝากอ๋อก็คือเราเอาเงินไปเข้าบัญชีเงินฝากของเรานะคะ ที่ ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านเราเนาะ หรือใกล้ที่ที่เราทำกิจการส่วนตัวนั่นแหละค่ะเพื่อจะสะดวกแล้วก็ผู้กู้จะต้องทำหนังสือยินยอมให้หักบัญชีเงินฝากนี้เพื่อชำระหนี้นะคะ ซึ่งผู้กู้จะต้องนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากที่ยินยอมก่อนวันครบกำหนดชำระเงินงวดนะคะ สมมุติว่าเงินงวด ครบชำระนะคะ จะต้องชำระทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ เราต้องเอาเงินมาเข้าบัญชีเงินฝากของเราก่อนนะคะ เป็นสมุดบัญชีที่ได้ทำหนังสือตกลงยินยอมนะคะ ว่าจะให้ทางแบงค์เนี่ย หักเงินกู้นะคะ ที่เรากู้ไว้เนี่ยผ่านบัญชีเงินฝากตัวนี้นะคะ การพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดเห็นไหมคะ เขาไม่ได้ระบุนะต้องได้ 50,000 ทุกคนนะคะ อยู่ที่เขาว่าจะให้เท่าไหร่ ต่อไปข้อความตกลงยินยอมนะ ตรงนี้ต้องอ่านนะคะข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้ธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการจัดเก็บประมวลข้อมูลส่วนบุคคลของผมเนี่ยของข้าพเจ้านะคะ ในการเข้าร่วมโครงการข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้หน่วยงานภาครัฐร้องขอสอบถามให้ข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อประโยชน์ในการดำเนินมาตรการดูแลเยียวยาโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่ 2 เรียกว่ากู้ไปแล้วยังไม่ได้ ต้องยินยอมอีกนะ ถ้าเขามาขอข้อมูลเพิ่มนะคะว่าเป็นไงมั่งกู้ไปแล้วไปทำอะไรเงี้ยก็ต้องมารายงานนะคะข้าพเจ้ารับทราบว่าการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลเป็นเท็จเป็นความผิดทางกฎหมาย ไปโกหกไม่ได้นะคะ ข้าพเจ้าได้อ่านรับทราบและตกลงยินยอมตามเงื่อนไขโครงการหากข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขและโครงการนี้ ยินยอมให้ธนาคารออมสินระงับการจ่ายเงินกู้ และตรวจสอบการกระทำดังกล่าว หากกระทำการผิดตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ธนาคารออมสินจะระงับการจ่ายเงินกู้ข้าพเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบคืนเงินที่ได้รับไปแล้วนะคะ ภายใน 60 วัน กู้บอกว่าไปขายดอกสมมติกู้บอกว่าไปขายลูกชิ้น แต่คุณไม่ได้เอาไปขายลูกชิ้นนะคะคุณต้องคืนเงินที่กู้มาแล้วนะคะให้กับธนาคารออมสินหลังจากที่ได้เงินไปเนี่ย60 วันนะคะ ไม่งั้นนะคะ หลังจากวันที่ได้รับแจ้งนะคะ การระงับเงินกู้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าโกหกนะคะเอาเงินเขามาแล้วคุณต้องทำจริงนะว่าเอาไปทำอะไรนะคะ ต่อไปกรณีธนาคารออมสินนะคะมีการปรับตามข้อ 2.4 แล้วนี่เนี่ยอาจจะใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีทางแพ่งหรืออาญานะคะ คุณก็พิจารณาดีๆนะคะ โกงเขาไม่ได้นะ ต่อไประบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ลงทะเบียนจะได้รับความคุ้มครองการเข้าถึงการประมวลผลและการลบทิ้ง ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้าพเจ้าขอรับรองว่า ข้อมูลที่ข้าพเจ้าได้ให้นั้น ในการลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ หากข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องยินยอมให้ธนาคารดำเนินการระงับการจ่ายเงินนะคะ และก็ยินยอมที่จะคืนเงินที่ได้รับไปแล้วพร้อมดอกเบี้ย แต่กรณีเขาแล้วแต่กรณีนะคะว่ากรณีไหนที่เราจะต้องโดนนะคะ ถ้าเรา มีปัญหาเนาะหากข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะต่อไปข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบเข้าใจตรงกันเงื่อนไขข้างต้นทุกประการยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นความจริงข้าพเจ้าขอแสดงเจตนาตกลงไม่และไม่ตกลงตามที่ระบุไว้นะคะถ้าติ๊กอย่างนี้นะคะก็คือข้อตกลงเราติ๊กนี่คือตกลงเลยนะคะ อ๋อก็มีหมายเหตุนะคะว่าผู้ลงทะเบียนรับทราบว่าหากผู้ลงทะเบียนไม่ตกลงนะคะและไม่ยอมรับตามข้อกำหนดข้อตกลงเงื่อนไขข้างต้นก็จะไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะหรือผู้ฟังนะคะ สนใจที่จะขอสินเชื่อนะคะถ้ายังมีปัญหาข้อสงสัยยังไงนะคะกรุณาติดต่อธนาคารออมสินใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ เตรียมหลักฐานนะคะหลักฐานตัวนี้ให้พร้อมนะคะเพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนออนไลน์นะคะเข้าใจว่าในเรื่องของการยื่นเอกสารนะคะน่าจะส่งทางออนไลน์หมดนะคะเพราะอันนี้ไม่สามารถจะกดเข้าไปนะเพราะว่าดิฉันไม่ได้ลงทะเบียน ขอสินเชื่อนะคะเพียงแต่นำข่าวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านใดที่สนใจก็กรุณาติดต่อธนาคารออมสินใกล้บ้านนะคะเพื่อทราบรายละเอียดในเรื่องของการนำส่งพวกหลักฐานเนาะที่ทางธนาคารออมสินต้องการนะคะถ้าสมมุติว่าท่านตอบตกลงที่จะขอสินเชื่อเนาะนะคะสำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามจนจบนะคะแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะว่าจะเป็นข่าว เกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย see you again ค่ะ